สวัสดีค่ะ พ่อผู้สร้างพ่อมีแต่ให้พ่อจีนทำโปรเจกต์สุดล้ำฉลองครบรอบ หก ปีของการเดบิวต์ให้ลิซ่าสุดยอดไปเลยค่ะ เนื่องจากในวันที่ แปด สิงหาคมนี้ค่ะ จะครบรอบ หก ปีของการเดบิวต์ของสาวๆวง Blackpink นะคะ พ่อแฟนบอยชาวจีนคนเดิมที่เคยทำโปรเจกต์ให้น้องลิซ่าสุดยิ่งใหญ่หลายโปรเจกต์ก็ได้เตรียมโปรเจกต์ครบรอบ หก ปีมาให้ลูกสาวลิซ่าอีกเช่นเคยจ้าโดยเขาโพสต์ในเวยป๋อเมื่อวันที่ สี่ สิงหาคมเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสองนาทีว่าสุขสันต์วันครบรอบ หก ปีของการเดบิวต์ของลิซ่ากับ Lighting Show เอ อาร์ โชว์ครั้งที่ แปด ที่ Exhibition Hall of Spicy Pear วิธีเข้าชมนะคะ ชมผ่านคอมพิวเตอร์ โทรศัพท์มือถือ พร้อมกับแว่นดำ วี อาร์ ผ่านการดาวน์โหลดแอป ไป๋ตู่ชีแรง ใครสนใจนะคะ ลองเข้าไปโหลดดูได้ค่ะ แต่ต้องเปลี่ยน ไอ พี เป็น G ก่อนนะคะ ถึงจะโหลดได้ ใช้ได้ทั้ง Android และ iPhone ค่ะนอกจากโปรเจกต์ออนไลน์ยังมีโปรเจกต์วันครบรอบ หก ปีของน้องลิซ่าอีก รอพ่อแฟนบอยประกาศต่อไปจ้า พอแฟนๆเห็นแบบนี้แล้วก็นับถือพ่อแฟนบอยจีนคนนี้กันใหญ่ที่ทุ่มทุนสุดๆกับน้องมาตลอด และได้มาแสดงความคิดเห็นกันใหญ่จะว่าอย่างไรบ้างนั้นไปดูกันค่ะ นี่ว่าสิ่งที่พับจีทำให้มันมากแล้วนะ แต่อันนั้นก็อย่างว่ามันเป็นไปด้วยสัญญาและมีรายได้เข้ามาเกี่ยว แต่สิ่งที่พ่อแฟนบอยทำให้คือมันเป็นการทำด้วยใจล้วนๆ แล้วทุกโปรเจกต์น้องได้รับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แฟนคลับคนอื่นๆก็ได้รับด้วย ซึ่งลิซ่าก็เหมาะกับการเป็นที่รักและเหมาะที่จะได้รับจริงๆนั่นแหละ ต่อไปไม่ถึง ห้า ปีโฆษณาหรือการเข้าไปดูสินค้าจะใช้แบบนี้เยอะขึ้น ถือว่าแฟนบอยลิซ่าเขาล้ำและเป็นคนริเริ่มอะไรใหม่ๆให้กับลิซ่าตลอด พ่อจัดเต็มทุกๆปีจริงๆ รอเลยว่าพ่อจะเซอร์ไพรส์อะไรอีก ก็ต้องขอขอบคุณพ่อแฟนบอยเจ้าเดิมท่านนี้ที่ทำโปรเจกต์นี้ให้กับน้องลิซ่ามากๆเลยนะคะ พ่อผู้สร้างพ่อมีแต่ให้ทำให้ลูกลิซ่าได้มีชื่อเสียงได้พื้นที่สื่อ พ่อเขาคิดมาแล้วเล่นใหญ่จัดเต็มตลอด แล้วก็ต้องติดตามต่อนะคะว่าจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์ให้น้องอีกนะ และนี่ค่ะก็คือโปรเจกต์ฉลองครบรอบ หก ปีของการเดบิวต์ของลิซ่าจากแฟนบอยจีนและความคิดเห็นจากแฟนๆที่แอดมาให้ได้ชมกันค่ะ หากมีอะไรอัปเดตนะคะ แอดจะมาฝากอีกทีนะคะ ฝากกด subscribe เราเลยจ้า ส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรหรือมีอะไรเพิ่มเติมก็มาคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ